รายการ Pet Lover by jerhigh สัปดาห์นี้เอาใจคนรักน้องแมวกับ spa แมวแห่งแรกของประเทศ
แมวขี้บ่นเหมือนกันเนาะ
พบกับหนุ่มหล่อมือเบสวง Fuse กับน้องหมาน้องแมวแสนรัก ฟาร์ม White Army Westie กับน้องหมาสายพันธุ์เวสตี้สีขาวแสนซน
เวสตี้นะคะคืออย่างแรกเลยเขาเป็นสุนัขสีขาวอะค่ะ เป็นสุนัขที่ alert ไม่ติดคนมากเกินไป นิสัยเด่นๆล่ะค่ะ รักเจ้าของชอบเล่น จิตใจดี อารมณ์ดี
ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ในรายการ Pet Lover by jerhigh ในวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ และในวันอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกาทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง และทีวีดิจิตอลช่อง สิบหก แล้วพบกันนะครับ
You can't touch this.